พ่อเพชรแชมป์กับแม่บ่อทอง จากโพทองฟาร์มตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญครับ หมายเลข 23 เจ้าโชคยิ่งใหญ่เป็นทายาทของเจ้าไม้กับแม่ค้ำคูณนะครับ จากบ้านลูกเสมาฟาร์มควายไทยตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนครับ และหมายเลข 24 เจ้าสายฝนทายาทของพ่อขุนเขากับแม่สายทอง จากนัชดาฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับควายทั้ง 7 ตัวที่อยู่ในสนามด้วยครับ
น่าเดินนานไหม
ครับ ตอนนี้น่าจะเป็นคลาสที่3นะครับเนาะ ใช่ไหมครับคลาสที่3นะครับ ในรุ่นนี้อายุมากกว่า 15 ถึง 18 เดือนนะครับ มากกว่า 15 ถึง 18 เดือน ระยะห่างแต่ละคลาสนะครับ 3 เดือนนะครับ ซึ่งทาง คณะผู้จัดนะครับอยากจะให้ไม่ให้เกิดการเหลื่อมล้ำกันมากเกินไปนะครับ ถ้าเข้ามาคลาเดียวพร้อมกันนี่ก็จะเห็นความเหลื่อมล้ำระหว่าง ควายที่มีอายุ 10 เดือนนะครับ แล้วก็ควายที่มีอายุ 18 เดือนมันจะมองเห็นนะครับ ทีนี้ก็เลย มีแนวทางก็คือแบ่งเป็นคลาสขึ้นมาในแต่ละรุ่นนะครับ จะได้ มีการ เปรียบเทียบที่ไม่เหลื่อมล้ำกันมากนะครับ ซึ่งในแต่ละคลาส3คลาสก็จะได้ตัวแทนในแต่ละคลาสเข้ามา 3 ตัวนะรวมกันเป็น 9 ตัวทั้งหมดนะ แล้วค่อยจะมีการมาจัดลำดับว่าใครจะ เป็นผู้ชนะเลิศในแต่ละรุ่นนะครับลำดับ 1 2 3 ในแต่ละรุ่นหรือในแต่ละ division นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ division นี้ก็เป็นรุ่นลูกควายนะครับอายุ 10 เดือนนะถึง 18 เดือนนะครับ เพศผู้นะครับ ซึ่งในจังหวัดของเราตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งสีนะครับ ยังไม่ได้แบ่งการประกวดให้เป็นควายดำควายเผือกนะครับเราจะแบ่งเฉพาะเพศผู้และเพศเมียนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีจำนวนควายยังไม่เยอะนะครับ แต่ก็ในตอนนี้ก็บางตัวอาจจะสมัครทั้งสองประเภทก็มีนะครับ ประเภทท้องถิ่นแล้วก็ประเภททั่วไปด้วยนะครับ
ครับผมถือว่า จำนวนอาจจะไม่เยอะแต่คุณภาพนี่ครับแก้วนะครับ แต่ละฟาร์มนี่ก็พัฒนาโดยการเลือกใช้สุดยอดพ่อพันธุ์ สายเลือดดีๆทั้งนั้นนะครับ ที่นำมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์นะครับทำให้ได้ ควายใน เจนต่อๆมานะครับที่มีลักษณะสวยงามนะครับ
ใช่ครับ ครับ ต้องบอกเลยว่า อย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีเราก็มีควายที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ จังหวัดอุดรธานีคนในวงการควายงามน่าจะรู้จักกันดีก็คือเจ้าเพชรอุดรนะครับที่ในวงการควายสร้างชื่อเสียงมาหลายสิบปี มาแล้วนะครับ ก็คือเจ้าเพชรอุดรซึ่งบีดโดยคุณพ่อเสมียนหมายชัยจากทางอำเภอศรีธาตุ นะครับก็ถือว่าเป็นควายที่ไปประกวดสนามไหนนะครับก็ได้รับรางวัลมานะครับ
ถือว่าคุณพ่อเสมียนนะครับก็เป็นแบบอย่างของนักพัฒนานะครับ
ใช่ครับ
จนถึงทุกวันนี้ท่านก็ยังเลี้ยงควายอยู่ยังพัฒนาสายพันธุ์นำควายเข้าประกวดอยู่นะครับ
ใช่ครับถ้ามีการสนามประกวดไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือต่างจังหวัดคุณพ่อเสมียนหมายชัยท่านก็จะไปร่วมนะครับบางสนามก็จะให้ไปให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการดูควายเกี่ยวกับการพัฒนาควาย นะครับแต่ก่อนนี้ ทางผู้จัดนี่ได้จ้างนะครับได้จ้างให้กับเจ้าของควายเนี่ยเอาควายมาร่วมประกวดนะครับมีค่าน้ำมันรถให้ด้วย
ใช่ครับ
เพื่อการพัฒนานะครับแนวทางนะครับในการ ที่จะให้พัฒนาให้เกษตรกรมีอาชีพนะครับที่ยั่งยืนเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับการปศุสัตว์เกี่ยวกับการเลี้ยงควาย นะครับในการประกวดเราก็จะถือว่าเป็นการคัดสรรเลือกควายที่สายพันธุ์ดีนะครับ
สมัยก่อนนะครับบางทีทางปศุสัตว์ต้องจัดหารถให้ด้วยนะครับต้องไปแก่เอา ไปรับนะครับไปรับควาย
อ๋อ
พาไปประกวดนะครับ
ต้องพาควายไปประกวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ คุณพ่อเสมียนหมายชัยนี่จะพาเจ้าเพชรอุดรนี่ไปตลอดนะครับ วันนี้ก็อยู่บริเวณนี้นะครับใกล้ไม่ไกลครับอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะคุณพ่อเสมียนหมายชัยกำลังลุ้นลูกชายอยู่มั้งครับ
เริ่มเป็นหนุ่มนะครับเริ่มมีความคึกคะนองขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในคลาสนี้นะครับ เจอเพศผู้เหมือนกันก็อาจจะตื่นๆนะครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ เหมือนกับ คนเราเหมือนกันครับเจอกันหน้าเวทีก็อยากจะโชว์ power สักหน่อยหนึ่ง
แต่ควายทุกตัวนะครับได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับโดย เกษตรกรผู้มีใจรักในการพัฒนาควายนะครับท่านจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับฟาร์มที่ทำควายประกวดแล้วก็
ครับ
บางฟาร์มน้องใหม่เราก็ยินดีต้อนรับนะครับเปิดโอกาสให้กับทุกคอกทุกฟาร์มไม่ว่าคอกเล็กคอกใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
เราให้สิทธิ์ท่านเท่าเทียมกันนะครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข 16 นี่ครับเดินทางมาจากทางอำเภอหนองบัวซอครับพิมพ์นิยมฟาร์มนะครับหมายเลข 17 นะครับจากทางอำเภอศรีธาตุนะครับคุณพ่อเสมียนฟาร์มนะครับแล้วก็ หมายเลข 18 นะครับเดินทางมาจากทางอำเภอหนองบัวซอเช่นกันครับต้นตะการฟาร์มนะครับหมายเลข 20นะครับหมายเลข 20 นะครับเดินทางมาจาก บ้านคำแก่นคูนนะครับวิลาวันฟาร์มนะครับหมายเลข 21 นะครับเดินทางมาจากทางอำเภอเพนนะครับโพทองฟาร์ม หมายเลขนะครับ23นะครับเดินทางมาจากทางอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเจ้าภาพเรานี่เองนะครับจากทางบ้านลูกเสมาฟาร์มควายไทย นะครับ
แล้วก็ 24 นะครับจากนัชดาฟาร์ม อำเภอเมืองนะครับ ทางวิลาวันฟาร์มอำเภอไหนนะครับกู่แก้ว
นี่ครับ
นี่ครับ
มีไหมครับ FC กูแก้วกองเชียร์กูแก้วมีไหมครับนี่ครับมีหลายท่านด้วยกันนะครับที่นั่งชมเชียร์ให้กำลังใจอยู่นะครับเป็น กิจกรรมของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเราก็ว่าได้ครับ
18กับ20
ทาง ท่านคณะกรรมการอาจจะมีการก้มๆเงยๆเล็กน้อยนะครับ ในการประกวดควายเพศผู้ก็ต้องพิจารณาถึง ลูกอัณฑะด้วยนะครับอวัยวะสืบพันธุ์ลูกอัณฑะลึงนะครับเพราะว่าลักษณะเหล่านี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ
17ก็รอเลย
อืม
น้อยๆบ่ใหญ่ ต้องใช้อายุสิน้อยกว่าหมู่
แต่ว่ามันแฉะ
ตอนนี้มีตัวแทนของ2คลาสแรกนะครับไป
มันใหญ่ มันได้ลึงแม่นบ่
ฝึกคนได้
ยืนรออยู่แล้วคลาสละ3 ตัวเป็น6ตัวนะครับ
งานฝึกคนได้
ฝึกคนได้
รวมกับตัวแทนของคลาสนี้อีก3ตัวจะเป็นทั้งหมด9ตัวนะครับเดี๋ยวเรา จะไปหาแชมป์ของรุ่นนี้กันนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับในควายเพศผู้ใน รุ่นอายุ
ต้องเกาเศร้าเกาอะไร
อย่างคลาสนี้นะครับอายุมากกว่า 15-18 เดือนนะครับเขาก็จะเริ่มโตเป็นหนุ่มนะครับ เรื่องหน้าตาวงเขานะครับเขาจะเปิดกว้างนะครับกะโหลกใหญ่นะครับหน้าจะสั้นกว่าเพศเมียนะครับ แล้วก็ ทางคณะกรรมการก็จะพิจารณาถึงความแข็งแรง ของข้อขานะครับกีบเท้านะครับเนื่องจากตัวผู้นั้นจะต้อง มีความแข็งแรงของ ขาหลังนะครับที่ต้องรับน้ำหนัก ในขณะที่ปีนขึ้นผสมนะครับ ลูกอัณฑะก็ต้อง ตรงเสมอนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ลึงต้องกระชับนะครับ แนบกับ พื้นท้องของเขานะครับ นอกจากนั้นก็จะพิจารณาในเรื่องของอัตลักษณ์ควายไทยนะครับ ในเรื่องของ รูปร่างนะครับ ความหนาความยาว ความลึกนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ผู้บังคับควายในคลาสนี้นะครับ แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ สวมกางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นนะครับ
ค่ะการฝึกหัดมานะคะของผู้บังคับควายนะคะก็ถือว่าโอเคมากนะคะจะส่งไปถึงนะคะท่ายืนนะคะแล้วก็ทรวดทรงของควายนะคะที่จะทำให้แลดูแล้วสง่าผ่าเผยนะคะก็ ขอ ชมเชยนะคะที่ทำการฝึกหัดได้เป็นอย่างดีนะคะ
และน้องมังกรทองนะครับ ตอนแรกตกใจ ตอนนี้ทางผู้บังคับควายก็สามารถ คามดาวน้องได้เรียบร้อยนะครับ น้องก็ยืนสงบนิ่งเข้ากับเพื่อนได้แล้วนะครับ มาตาไก่นะครับ มาตาอำเภอศรีถาดนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคอกทุกฟาร์มนะครับ คลาสที่แล้วนี่ อำเภอเมือง กวาดเรียบนะครับ เดี๋ยวมาดูคลาสนี้กันนะครับว่าหนองวัวซอ กู่แก้วศรีธาตุจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ รวมทั้งเจ้าภาพเราจากอำเภอทุ่งฝนนะครับตำบลนาชุมแสงขอเสียงพี่น้องอำเภอทุ่งฝนหน่อยครับ อยู่ใส่นอ โอ้ยเด็กเกี้ยวไปครับเขา <laughs> กำลังสิแล้วเอามาเบิ่งไถ่กำลังใจพี่น้องเขาประกวดควายสักก่อน แต่ทางหนองวัวซอเพิ่นกับท่านเกี่ยวดอกเพิ่นก็ยังมา เตือนภัยนะครับ เตือนภัยพี่น้องที่พาบุตรหลานของท่านมานะครับ บริเวณฝั่งนู้นนะครับ มีทั้งเด้งดึงมีบ้านบอลมียาจูงไปทางนั้นเด็ดขาดนะครับ แหล่งดูดซับนะครับ พี่น้องโปรดระวังด้วยนะครับ พูดเล่นนะครับหยอกล้อกันถือว่าไปช่วยอุดหนุนนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเงินหมุนเวียนกันภายในชุมชนของเรานะครับปิ้งไก่ทั้งนี้ก็ซื้อได้เด้อตำบักฮุงแซ่บหลายครับพี่น้องครับ กาแฟก็มีนะครับ กาแฟ อร่อยนะครับ มีหลายร้านนะครับ บริเวณด้านหลังเวทีก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะในงานนะคะก็ยังมีนิทรรศการอีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ กลุ่มโอท็อปนะคะที่ภายในจังหวัดอุดรธานีของเราที่มาออกบูธวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ ผ้าก็เป็นผ้าหมักโคลนผ้าฝ้ายนะคะ ที่ใช้วัสดุธรรมชาติของเรานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านกระเป๋านะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะทุกท่านก็สามารถเดินชมได้นะคะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องชาวควายที่นำควายมาประกวดนะครับ มีบูธจัดจำหน่ายหญ้าแพงโกล่าแห้งอัดก้อนนะครับ ราคาก้อนละ 120 บาทด้วยนะครับ ติดต่อได้ที่พี่เออุดรได้เลยนะครับ ที่อยู่ในสนามตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทายาทของสุดยอดพ่อพันธุ์ทั้งนั้นนะครับ โกโก้นะครับลูกชายของพ่อโก้เมืองเพชรครับมังกรทองเป็นลูกชายของพ่อรถถังครับ เพชรตระการเป็นลูกชายของพ่อตระกูลเพชรครับหยกอุดรเป็นลูกของพ่อหยกจูเนียร์ครับเจ้าภูผาเป็นลูกของพ่อเพชรแชมป์เจ้าโชคยิ่งใหญ่เป็นลูกของเจ้าไม้นะครับ และเจ้าสายฝนนะครับ เป็นลูกของพ่อขุนเขานะครับล้วนแล้วแต่สุดยอดสายพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ
หนักใจแล้วประกวดหลายตัว
หลายตัวเด้
มาคัดออกคัดออกบัดนี้ก็สิเอาสามตัวอีก
อืม
17 18 20ก็ให้ก่อนละ
ไป17วะ18วะ
17 18 20ไปประกวดแล้ว
เออ
นี่ติดฮอด19 16
ครับและตอนนี้ผลการตัดสินนะครับ เพื่อหาตัวแทนของคลาสอายุมากกว่า 15-18 เดือน เพื่อผ่านเข้ารอบไปชิงแชมป์ในรุ่นลูกควายเพศผู้นะครับ อายุ 10-18 เดือนระดับท้องถิ่นก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ควายที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 3 ตัวได้แก่ควายหมายเลข
ค่ะตัวแรกนะคะ ได้แก่ควายหมายเลข 18 ค่ะ
เพชรตระการจากต้นตระการฟาร์มอำเภอหนองวัวซอครับ
จับเป็น
ค่ะ และต่อไปนะคะ ควายหมายเลข 20 ค่ะ
ยกอุดรนะครับจากวิลาวันฟาร์มอำเภอกู่แก้วครับ
ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ควายหมายเลข 21 ค่ะ
เจ้าภูผาจากโพทองฟาร์มอำเภอเพนครับ 18 20 21 นะครับ ผ่านเข้ารอบนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับควายที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบด้วยครับ ยังโตได้อีกเยอะนะครับ ยังพัฒนากันไปได้อีกไกลนะครับ ก็สู้กันใหม่สนามหน้านะครับ
อ๋อซุ่มชนะเข้าไปทั้งพุ่น
ให้กำลังใจนะครับ เอาละครับ เราได้ตัวแทนของทั้ง 3 คลาส